เนื้อหาในนิยายชุดนี้สร้างจาก ChatGPT เรียบเรียงและพากย์เสียงโดย NYX Studio โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินในระหว่างเดินทาง พักผ่อน หรือใช้รับฟังกล่อมนอน เงาลับแล EP 10 เมื่อเส้นทางแห่งอดีตและปัจจุบันมาบรรจบกัน เต้ยต้องเผชิญหน้ากับคำสาปที่ผูกพันเมืองลับแลไว้ แม้รู้ว่าจะต้องเสียสละทุกอย่าง แต่ใจของเขากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น การตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชะตากรรมของทุกคนไปตลอดกาล ตอนที่ 10 เส้นทางของผู้สละตน เต้ยยังคงจ้องมองไปรอบๆเมืองลับแลที่เงียบสงัดและผุพัง ทุกก้าวย่างของเขาทำให้ฝุ่นฟุ้งขึ้นเป็นละอองเล็กๆ กลิ่นชื้นของป่าผสมกับกลิ่นเก่าคล่ำของอาคารโบราณ ทำให้บรรยากาศรอบตัว เหมือนกับถูกดูดเข้าไปในอดีต นี่คือที่ที่เคยเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นหลุมลึกแห่งความทรงจำและคำสาป เต้ยบ่นเบาๆกับตัวเอง ทันใดนั้น เงาสะท้อนที่ไม่ใช่เงาของเขาก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า เป็นภาพของเต้ยในอดีต ยังดูแข็งแรงและเต็มไปด้วยความหวัง คุณคือฉันเองในอดีต เต้ยถามเสียงสั่น เงานั้นพยักหน้าและตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ใช่ ฉันยังมีชีวิตอยู่ที่นี่ แม้เวลาจะหยุดนิ่ง แต่วิญญาณของฉันยังคงตรึงอยู่ในเมืองนี้ เพราะคำสาปที่ไม่เคยจางหาย เต้ยรู้สึกถึงความหนักอึ้งในคำพูดนั้น และน้ำตาไหลรินลงบนแก้ม ผมมาตรงนี้เพื่อแก้ไขบางอย่าง เพื่อให้ทุกอย่างกลับมาสมดุล แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้น เขาตอบ เมืองลับแลนี้เคยรุ่งเรืองด้วยสมดุลของเงาและจิต แต่พลังด้านลบจากความโลภและความกลัวของมนุษย์ภายนอกได้ทำลายทุกอย่างจนแตกสลาย เต้ยจ้องลึกเข้าไปในตาของเงาอดีต เห็นประกายแห่งความหวังและความเศร้าผสมกัน เราทางออกคืออะไร มีทางเลือกสองทาง เงาตอบอย่างจริงจัง หนึ่งคือการปิดผนึกเมืองนี้ตลอดไป แต่ต้องแลกด้วยการที่จิตวิญญาณของเราต้องติดอยู่ที่นี่ชั่วนิรันดร์ หรือสองคือการทำลายเงาให้หมดสิ้น แต่การกระทำนั้นอาจทำให้ทุกอย่างพังทลาย และอาจไม่มีทางกลับมาได้อีก เต้ยหยุดคิดอย่างหนัก ภาพนิมิตของเพื่อนและคนรักที่เขาพยายามปกป้องผุดขึ้นมาในหัวใจ ผมเลือกที่จะอยู่ที่นี่ เต้ยกล่าวเสียงหนักแน่น เพื่อปกป้องเมืองนี้และสมดุลที่เหลืออยู่ แม้จะต้องเสียสละตัวเองก็ตาม ทันใดนั้น เครื่องรางที่เมย์มอบให้ส่องแสงเรืองรอง เต้ยรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่พัดผ่านร่างกาย ในขณะเดียวกัน เมย์และเพื่อนๆที่อยู่ด้านนอก ก็กำลังเตรียมพลังเครื่องรางเพื่อเปิดประตูมิติเข้าไปช่วย
เราจะไม่ทิ้งเต้ยไว้ที่นั่น
เมย์พูดด้วยเสียงแน่วแน่
เราจะหาทางนำเขากลับมาให้ได้
แต่พวกเขารู้ดีว่าการเดินทางนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เมืองลับแลถูกกลืนกินด้วยคำสาปจะไม่ยอมปล่อยเต้ยออกมาอย่างง่ายดาย เงามืดในเมืองเริ่มกระจายตัวออกไป เหมือนพยายามยึดครองทุกอย่างไว้ เต้ยยืนหยัดอยู่ตรงกลางเมือง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และความเจ็บปวดที่ต้องเสียสละทุกอย่าง นี่คือเส้นทางของผู้สละตน และฉันพร้อมแล้ว เต้ยกระซิบเบาๆกับตัวเอง ท่ามกลางเสียงลมพัดที่แผ่วเบา และเสียงกระซิบของวิญญาณรอบตัว ขอบคุณที่รับฟัง โปรดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ